ชื่อมิ้นนะคะ จะเป็นแอร์ mintno ก็ได้ดีเจ mintno ก็ได้ ถ้าดีเจมินเป็นอยู่ที่สวัสดีชาว YouTube ทุกคนเลยนะคะ มิ้นเองค่ะทุกคนก็จริงๆทำคลิปนี้มาเพื่อบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มา follow เยอะขึ้นทั้งใน YouTube Facebook นะคะ IG แล้วก็ TikTok ค่ะ เริ่มกลับมาทำคลิปอีกครั้ง บอกเลยว่าหยุดทำคลิปยาวๆใน YouTube ไม่ค่อยเล่าเกี่ยวกับตัวเองด้วยมานานและเกือบปีแล้วค่ะ เพราะว่าไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร แล้วช่วงนี้แบบงานเยอะมากๆ ยังไม่มีใจจะทำแต่พอเห็นทุกคนมา follow เยอะขนาดนี้ทำให้มิ้นแบบเริ่มมีแรงฮึดขึ้นมา ดังนั้นคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกที่มิ้นอยากถามทุกคนว่าอยากถามอะไรมิ้นไหม เป็นคลิปแรกที่มิ้นอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยคอมเมนต์มาหน่อย เพราะว่ามิ้นก็มีหลายเรื่องที่อยากเล่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบการทำงานมาก่อนเป็นแอร์มาแล้วกี่สายหรือแบบเป็นดีเจได้ยังไง หรือว่ามิ้นคือใครมิ้นชอบทำอะไรทำอะไรได้บ้าง หรืออยากให้มิ้นเล่าเรื่องอะไรอะลองคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมคะ เพราะว่ามิ้นยังคิดไม่ค่อยออก แต่เบื้องต้นเลยนะก็ชื่อมิ้นนะคะ จะเป็นแอร์ mintno ก็ได้ดีเจ mintno ก็ได้ ถ้าดีเจมินเป็นอยู่ที่ชิวออนไลน์ค่ะ ไปจัดที่ตึกแกรมมี่เลย ส่วนแอร์โฮสเตสมินก็เป็นอยู่ที่สายการบินไทยแอร์เอเชียนี่เองค่ะ ทุกคนมาติดตามมินจากการที่เห็นมินในเสือร้องไห้นะคะ Tiger Cry Guidance กันเยอะมากๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ชอบ P5 คนนี้ดีใจมากๆค่ะ แล้วขอบคุณทุกคนด้วยที่ปลุกไฟในการทำคลิปขึ้นมา ก็ฝากไว้ว่าอยากถามอะไร อยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ